ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ต้องตัดคลิป ไประหว่างทางด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ใกล้ จะถึงที่หมายแล้ว แล้วเผอิญ ความจำเครื่องมันเต็มนะครับ ก็เลย อัด คลิปเนี่ยไม่ได้
I could use some food.
มาดูอีกทีเนี่ย เอ้า ลืมกดอัดนะครับ ไม่ใช่ลืมกดอัดดิ แบบว่ามันเต็มนะ มันก็เลยอัดต่อไม่ได้ อะไรอย่างงี้นะ ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน เผลอพูด คนเดียวซะนานเลยนะครับ ไม่ได้อัดคลิป ปักเข้าไป ทุบ ดีแล้วจะได้ไม่ยืดเยื้อนะครับ จะได้มาดูเลยว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่ อ้าวแล้วมึง ทำไมมึงไม่เข้าบ้านได้
Well, what do you think? Check this place out. It's got a big yard, a privacy wall that we could fortify pretty easily.
จะเช็คที่นี่ ไงนะ
And check out that tree fort. We could turn that into a watchtower easy.
You seem awfully excited about this place.
<laughs> Yeah, well, yeah, when I was a kid, my best friend Sally,
มึงมัวแต่ตกลงกันอยู่ได้ หน้า บ้านเนี่ยนะ
she lived in this house. And I was so jealous.
ทำอย่างกับแบบซอมบี้ไม่มียังไงอย่างนั้น
I always wanted to live here.
Well then, let's take a look inside.
พอตอน คุยมึงไม่มีซอมบี้นะครับ Discover ก็เจอที่นี่แล้ว
Jesus!
เฮ้ย
Who's... Can't see. Help me.
อ๋อ เฮ้ย เอ้า มึงตายต่อหน้าต่อตา เฮ้ย กลายพันธุ์เหรอ ไอ้บ้า
What the hell was that?
Dunno.
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
That didn't look like any disease I've ever seen. You?
เชี่ย
Uh-uh.
<laughs> ตายไป ต่อหน้าต่อตา
Maybe we ought to go, huh?
เลยนะครับ Leave the area ไปจากที่นี่กันนะ เดี๋ยวสิ ก่อนที่จะไป ส่งคนมา เอ้ย มันต้องมีดาว5ดาวนะครับ ถึงจะบอกว่าที่นี่เนี่ยสามารถอยู่อาศัยได้ ส่งข่าวไปบอกพรรคพวกนะครับ แต่ตอนนี้ยังมีเวลา ที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆ เอ๊ะ มันใช่เรื่องร้องเพลงไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอก ก่อน แล้วจะมาเข้าที่นี่นะครับ สำรวจแม่งให้หมด New Location Discover ห้องนี้ มีอะไรไหม ผู้ชายผู้หญิงมา2คน2ต่อ2นี่ <laughs> ไม่อยากจะคิดนะครับ แน่ถ้ามี โห โป๊กเกอร์ คือระเบิดไฟผมไม่ใช้นะครับ เอาปืนไป ฟิกเกอร์แคคเกอร์ เอาแคคเกอร์ไปทำอะไรวะ ไอ้บ้าผู้ บรรลัยไส้ละ ซอมบี้ alert ก่อนที่เราจะไป โอ้โหของเยอะว่ะ แต่แม่งไม่ทันได้ใช้ครับ เพราะพวกแม่งมาแล้ว เดี๋ยววิ่งตีนแตก บังเอิญเจอของเยอะ กูไม่มีเวลาได้เลือกเลย โอ้ยเหนื่อยนะครับ เหนื่อยเว้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยเหนื่อยละ
Another time.
Whoa, watch your back!
เฮ้ย โว้ ดูข้างหลังกันน่ะ เอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง คาริโอเลเวล2แล้ว ไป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 
Watch behind us. Well, that's a few options at least.
ดูหลังให้ด้วย กันนะ
There might be more out there to look around.
I'll think about it.
Sure. Big decision, I get it.
ชัวร์ บิ๊ก ดีไซน์
Just remember, tree fools.
Home away from home Restore max stamina 1 a day Locate home base What of inspiration Word of inspiration Relocate home
Hey,
base
I don't want to panic you, but we may have a problem.
Hey
Yeah?
เย่
I've been talking to some of the other survivors. A bunch of them are talking about some new disease that's been hitting their people.
มีอะไรจะพูด วะ มีเรื่องอะไรเนี่ย
I think we just saw it.
เฮ้ย
Yeah? Well,
ไอตัวนี้นะ ครับ
better stock up on meds.
ที่มัน
Pastor Will's not looking so great.
กำจัด มาคัดของเรา
There's still a few things to do out there.
Home Fight at home I can sleep อย่าไปยุ่งกับมันเชียวนะไอ้ตัวนี้เนี่ย ถ้ามาคนเดียวนี่จัดการลำบาก โอเค มันเป็นที่ขนส่งรถบรรทุกนี่ว่า
Better look around some more.
เมื่อกี้ผมเคยมาแล้วนะครับ แต่ ไม่ได้อัดคลิปไว้ มันมีอีกที่หนึ่งนะ ระหว่างทางก่อนที่จะมาถึงที่นี่ มันน่าจะเป็น ที่เชื่อมต่อกัน ของที่ขนส่งมาอะไรเงี้ย ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ผมก็ เดี๋ยวจะรายงานไปยัง รายงานก็ไม่ได้ว่าที่นี่สามารถอยู่ได้ เพราะว่า
Confirmed. We're Zed free here.
ของก็ ไม่ใช่ของดิ ไอ้ รูปดาวมันมีแค่16นะครับ แล้วมันต้องใช้50ผมจะพูดยังไงเข้าใจดีวะ มันอธิบาย <laughs> ลำบากนะครับ เดี๋ยว คือตอนนี้เราต้อง hash hut back คือที่บ้าน โอ้โห หลังนี้แม่ง ขีด เหลือน้อยมาก มี infestation หลังใหม่ คือผมว่าที่น่าจะทำได้อยู่ตอนนี้ก็คือ มันมี ภารกิจขึ้นนะครับ กลับไปบ้านก่อนดีป่ะ มาคนเดียวนะ โคตรน่ากลัวเลย คือตอนนี้เนี่ยของเนี่ยไม่จำเป็นต้องหาแล้วครับ เพราะว่ามีใช้อยู่แล้ว ที่ต้องหาคือรถครับ เราก็จะ ออกจากที่นี่ ทันใด ทันทีทันใด แม่งคำพูดผมนี่ชักจะเลอะเลือนแล้ว มันมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใน ปั๊มมันครับ มึงมาดิ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะขี่รถกลับไปนะ มันมีสะพานเชื่อมต่อกันนะ มาผิดทางแล้ว เกมนี้ต้องใช้เวลานะครับ เยอะพอสมควรในการ จะไป ต่อที่ไหนที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ย อ่ะ เป็นการขับรถเล่นไปในตัว โอ้โห แล้วมึงมาจอดขวางงี้ เดี๋ยวจะ come back to home กัน กลับบ้าน ไอ้บ้า อ๋อ เดี๋ยวผมจะอ้อมมาทางนี้เลย จะได้ถึงบ้าน มา เหยียบให้หมด การเดินทางมันก็ไม่ได้ไกลนะ จากที่ดูแล้ว ปิดไฟดีกว่า มีกลุ่มซอมบี้อยู่ โอ้โห ชนกระเด็น เปิดไฟหน่อย ใช่ไหม มันมืดดีงั้นน่ะ
As a reminder to all citizens of Marshall, until the current crisis is over, possession of firearms by civilians has been declared unlawful.
ลอตัน
Any civilians currently in possession of firearms have a 2-day grace period to surrender them to the sheriff or one of his duly appointed deputies.
จอดคุยดิ เป็นเมืองนะครับด้านหน้า อ่ะ แวะเมืองหน่อยดีไหม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูที่ เอ๊ะ หันหลังกลับดี กว่า
Some weird rumors have been going around on the radio. People getting beat up, robbed, stuff like that.
ลิลลี่ รายงาน
Any idea who's behind it?
สถานการณ์ก็
I don't know. Could be the old lady that volunteers at the cat rescue, or ooh, the Meals on Wheels guy.
อะไรจ๊ะลิลลี่ลิลลี่นี่
He's got a van and everything.
คอย รายงานข่าวสาร
Or,
ตลอดไม่เคยออกมา
and this is totally speculation here,
ช่วยกันเลยอะ
it could be the known felons who live just outside of town.
Yeah. It might be time I had a little talk with the Wilkersons.
ตรงนี้จะเป็นเขตของ
Might want to ask Job about it. Mickey's got that temper.
การทำฟาร์มใช่ไหม
I'd hate to think how he'd respond to an accusation like
เป็นเขตของการเกษตรอะไรเงี้ย
I'm headed out.
อะไรนะ
Going to burn yourself out if you don't come home and rest a little.
Accusation คือตอนนี้ อ่ะ กลับบ้านกันดีกว่า โอ้ยอ้วน อุ้ย โอ้โห ชนรถกระเด็นเลยนะครับ ไอ้ห่าเฮ้ย ซอมบี้ยังมี ตัวที่แข็งแกร่ง อยู่นะ ไม่ใช่ไม่มี เกมนี้เขาก็ ให้รายละเอียดอะไรเยอะพอสมควรนะ ขี่รถอย่างนี้นึกว่า GTA กำลังเล่น GTA อยู่ เฮ้ย เจอกลุ่มซอมบี้ หลบก่อน ฮะ กูไม่หลบละ ขึ้นรถต่อครับ หันซ้ายหันขวาแม่งก็เจอหมด กูเจอตรงหน้าดีกว่า กูต่อให้มึงเป็นร้อยกูก็ชน เป็นไง เป็นไง รถมันช่างจะไม่ไหวแล้วครับ แบง กูไปแล้ว ไม่อยู่หรอก กูไม่อยู่ให้มึง <laughs> อยู่ให้มึงแดกแล้วครับ ฮันดาว เฟลล่อซอมบี้ จูราสสิกจังชั่น โอ้ มึงอยู่ทุกที่เลยวะ จริงๆ มึงไม่น่ารอดกันแล้วนะครับ พวกคนในเกมนี้เนี่ย มึงไปที่ไหนก็มีแต่ ซอมบี้อ่ะ อุ้ย จูราสสิกจังชั่น อ๋อ มีไดโนเสาร์ด้วยว่ะ เหมือนเป็นที่สำหรับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แบบ คล้ายๆพวกพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย หรือว่าที่ท่องเที่ยว ไม่ทราบเหมือนกัน ถีบปักเข้าไป โดน โดนแล้วล่ะ ตืบ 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 เฮ้ย โอ้ย อีซอมบี้แก่ อีซอมบี้ไม่สวย ซอมบี้ไม่สวย เฮ้ย ด่ามันไม่สวยมันแดกเลยครับ กูไปแล้วครับ โอ้ย อย่าทุบรถสวยกู สลัด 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 ไอ้หล่นไป อันนี้มีจุดอยู่นะ Ask about the ไปได้ไหมทางเนี้ย ก็น่าจะได้นะ อ้าว ภูเขาอ่ะ แย่แล้วครับ ตอนนี้กูมาติดกลับแล้วครับ เฮ้ย ไฟลุกไฟลุกไฟลุก รถแรงนะเนี่ยคันนี้เนี่ย กูลงเลย <laughs> มี mission อยู่นะ มี mission ไม่มีแมนชั่นมั้งอะ ขอบใจที่มีรถจอดไว้ให้ข้างทางตลอด เมื่อทุบจังเลยนะ เป็นรถพวกซอมบี้เนี่ย <laughs> ใช่ไหมก่อนตายแบบว่าขับรถหนีอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วแต่ครับผมไม่ได้โฟกัสตรงนั้น เฮ้ย หรือว่าจะไป Infestation คนเดียว มึงก็ไม้ชวนเล่นอยู่นั่นแหละ อ่ะเราพีชีพครับ ฮิปหาย ขึ้นไม่ได้ โอ้ โอ้ my god ดีอยู่อ่ะพี่มึงเหรอกูไปดิใช่ไหม เฮ้ย อุ๊ยไอ้เหี้ยตกใจเลย ไอ้ซอมบี้ตัวนี้ทำให้ผมรังเกียจนะครับไม่ชอบเลย กลับบ้านกลับบ้าน ขอพักผ่อนก่อน ที่นี่ที่ไหนวะ อย่าบอกนะมึงยังตามกูมา อีกนิดเดียวนิดเดียวก็ถึงบ้านละ กลับกลับ เฮ้ยฉันมาแล้ว มึงรู้ไหมเนี่ยกูไปเจออะไรกันมาเนี่ยกูไปเจออะไรมา แม่สองสาว
No, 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 no. This is bad.
มึง ไม่ต้องมา
This is really fucking bad.
ฟักกง fucking back เลย
Can't say I'm surprised.
Shit, at this rate, I'd settle for a slingshot.
<laughs> กูจะกระโดดขึ้น
Better luck finding ammo for it, at least.
อีบ้า เออขึ้นไป อีนี่น่าจะเก่งนะเนี่ย เอ้ยเปลี่ยนตัวเรียบร้อย อู้มี ช็อตกันเว้ย โอเคครับเรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อย คือขีดของบ้านเนี่ย มันน้อยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะตอกมาตบตบตบ จะตอกไม้เออ ป้องกันให้มันแข็งแกร่งขึ้นสักหน่อยเกี่ยววะเนี่ย ขีดก็ไม่ขึ้นวะ ดูเหมือนผู้หญิงจะแบบ มีประสิทธิภาพกว่าผู้ชายนะเนี่ย มีประสิทธิภาพยังไงก็แบบว่าทำงานเยอะกว่าอะไรเงี้ย กูไม่เห็นผู้ชายสักตัวทำงานเลยในเนี้ย เอ้า เฮ้ยพี่ฮิตแมนกูเจ็บอ่ะ อ๋อ ลดทรัพยากรอาหารนี่มันพอปะเนี่ย สงสัยผมต้องเล่นก่อนล่วงหน้าแล้วแบบว่าอยากอัดคลิปตอนไหนค่อยอัด อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวแม่งรอมาอัดคลิปทีเดียว เดี๋ยวมันเฟลมันแป๊กด้วยครับ เฮ้ย อลัน กันเดอร์สันแคนแอคคอมพานีไลท์
I don't want to piss anybody off.
มึงเจ็บอ่ะ แล้วอีนี่อ่ะ ทำไม อ๋อไอ้นี่พักผ่อน ตาย จะรอดไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรากลับมาบ้าน เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน คลิปถัดไปเนาะ คืนนี้ ผมง่วงละ <laughs> ตอนนี้อัดก็เป็นเวลา ตีสองนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ เซกู๊ดบายไปแล้วครับ